แม่ไปไหนหนูไปด้วย ดู โอ้ ยัง ออกมา ดู <laughs> ต้องเตรียมกระเป๋านี่ ดู <laughs> ใส่ผ้าเอี้ยมหน่อย กางเกงเลอะ เกงเลอะหมด วันนี้หนูจะไปด้วยอะ <laughs> ไปอยู่กรงเลย จะไปด้วยเนี่ย เข้ากรงเลย ไปไหมโน่น ไปนู่นเลย ไปเข้ากรงเลย จะไปก็ต้องเข้าไปเข้ากรงดีๆ แต่งตัวออกศึกครับ ไปซุ่มกันเรา ไป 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 จ่อย จ่อย จ่อยเลยจ้า ไปไหม โอ้ย ร้อน เป็นยังไง ฮะ ไอ้หนู ดูจ่อยก่อยเลยครับ รู้แม่จะไปอีกแล้ว Matza kl.